หลวงปู่โง่น โสรโย เมื่อครั้งไปประเทศเนปาล ได้เล่าถึงการพบหลวงพ่อโลกอุดรในครั้งที่ท่านไปประเทศเนปาลว่า ฉันไปในที่แห่งหนึ่งเป็นกำแพง มีแผ่นหินอ่อนจารึกอักษรไว้ แล้วข้างๆกำแพงมีท่อทองแดงยื่นออกมาท่อหนึ่ง เจ้าบุญชุ่มแกบอกว่า หลวงพ่อเคยอยู่อุตรประเทศมาตั้งนาน ถ้าหลวงพ่ออ่านตัวหนังสือเหล่านี้ออกทุกถ้อยกระทงความแล้วล่ะก็ จะมีน้ำไหลออกมาจากท่อทองแดงทันที แถวนั้นไม่มีคนเลย มีแต่รั้วกั้นโดยรอบ ฉันก็อ่านตัวหนังสือที่เขาจารึกไว้ พออ่านจบแทนที่จะมีน้ำพุ่งออกมา กลับมีพระองค์หนึ่ง ปรากฏปุ๊บออกมาต่อหน้า โกนหัวเหมือนพระภิกษุเรานี่แหละ ฉันก็คว้าข้อมือไว้ ให้คนที่ไปด้วยถ่ายรูป ถ่ายแล้วล้างฟิล์มอัดออกมากลายเป็นแขก ซ้ำมีผ้าโพกหัวเสียอีก พระองค์นั้นคือหลวงพ่อโลกอุดรนั่นเอง